อย่างที่บอกฮะมันอยู่ใกล้น้ำแล้วก็อย่างตอนน้ำขึ้นสูงอ่ะน้ำก็ท่วม ถึงต้นเสาใช่ปะ ทำให้มันผุพังได้ง่าย แล้วก็ ก่อนหน้านี้มิสเตอร์แฟรงก์ก็มาไลฟ์สดก็มากับแฝดเล็กนะทุกคน มาที่นี่
โคตรสบายพี่ มันเย็นมากนะทุกคนแล้วก็หินมันเย็นนะพี่ นอนที่รู้สึกว่าเหมือนผมนอนอยู่บนน้ำแข็งอะ เฮ้ยมันใครวะ กิดไปไหน เฮ้ยไอ้กิด ไอ้กิด โอ้ย โอ้ยไอ้กิด
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผม อยู่ กลางน้ำตกร้างนะทุกคนซึ่ง จุดนี้ผมเคยมาค่อนข้างจะบ่อย แล้วก็วันนี้ผมตั้งใจกลับมาที่ ใต้โขดหินหรือว่าใต้เพิงหินจุดนั้นที่ผมเคยเจอ เมื่อก่อนเคยมาเจอ น้อง ต้นมันที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่นะ พวกเราตั้งชื่อต้นมันนะทุกคนนะ แล้วก็ ตั้งใจกลับมาดูว่าที่นี่ มีใครมาพักอาศัยไหมเพราะว่ามิสเตอร์แฟรงค์เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นมิสเตอร์แฟรงค์มาไลฟ์สดใน บ้านฟ้าทุกคนนะ มาเจอท่านชีปะขาวทุกคน ซึ่งผมเองก็ คิดว่าท่านชีปะขาวก็คงจะอยู่แบบทั่วทุกคนนะตรงไหนที่สงบแล้วก็ตรงไหนที่ คิดว่าท่านอยากจะอยู่ท่านก็จะอยู่ทุกคนนะ ผมตั้งใจมา เพื่อผมมาเจอท่านแล้วก็ได้กราบไหว้ท่านนะทุกคน ก็อยากให้พี่ FC รู้ว่าผมตั้งใจมาที่นี่ เพราะว่ามีเรื่องทุกข์ใจทุกคน มีเรื่องทุกข์ใจบางอย่างที่ผม อยากจะขอคำปรึกษา จากท่านชีปะขาว ซึ่งเอาตรงทุกคนนะผมยัง เหมือนแบบ กังวลในใจเรื่องของดวงฤดี ที่ผมยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วนางเป็นใครยังไงยังไม่รู้ข้อมูลชัดเจนนะ ซึ่งผมคิดว่าอย่างแรกอะผมเคยเดาว่า นางอาจจะไม่ใช่ ลูกของคุณน้าคนนั้นแท้ๆหรือเปล่า พอดูจากผิวพรรณ ดูจากลักษณะ ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะทุกคน ผมคิดว่าเป็นลูกแบบไม่แท้หรือเปล่าพี่ อารมณ์เหมือนลูกเลี้ยงอะพี่ซี ผมก็อยากจะรู้ความจริงมากกว่านี้ว่ายังไงคือวันก่อนที่ผมพา คุณน้า หรือว่าพ่อของดวงฤดีไปหาท่านชีปากขาวนะ แล้วก็เกิดเหตุแบบไม่คาดคิดทุกคนมีปากเสียงกันนะ แล้ว ท่านชีปากขาวบอกผมว่า สักวันหนึ่งผมจะรู้ความจริงทุกอย่าง ที่พ่อของดวงฤดีปิดบังหรือว่าดวงฤดีเองที่ยังไม่กล้าบอกผม ผมเองก็เริ่มกังวลในใจนะก็เลยคิดว่า วันนี้เขาเข้ามาหาท่านที่นี่เผื่อท่านจะอยู่ที่นี่ทุกคนนะ โอเคงั้นผมขอเดินทางไปที่นั่นดีกว่านะฝาก PFC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะแล้วก็ รอติดตามชมนะว่าสรุปแล้ว ดวงฤดีนั้นเป็นใครมาจากไหนหรือพ่อนาง เป็นพ่อแท้ๆของนางหรือเปล่านะ ไปทุกคน
แล้วทุกคน ผมจะลงมาแล้วนะ เหมือนมีฝนตก วันก่อนนะทุกคนทำให้มีน้ำไหลผ่านตรงนี้ เพราะว่าปกติแล้วจุดนี้แทบจะไม่มีน้ำไหลผ่านในพี่ FC น้ำจะแห้งหมดแล้วนะ แต่ครั้งนี้น้ำไหลผ่าน ซึ่งมันดูธรรมชาติสุดๆทุกคนดู ว้าว ผมชอบมากพี่ ดูดิทุกคนธรรมชาติมากเลยตอนมีน้ำนะ ตอนไม่มีน้ำมันจะแห้งๆหน่อย นี่ทุกคนผมมาถึงละ ทุกคนเจอด้านล่างกันไหม เป็นที่พักที่ผมเคยสร้างให้น้องต้นมัน ซึ่งตอนนี้ก็ร้างแล้วทุกคนนะก็อย่างที่บอกฮะมันอยู่ใกล้น้ำแล้วก็อย่างตอนน้ำขึ้นสูงอ่ะน้ำก็ท่วม ถึงต้นเสาใช่ปะ ทำให้มันผุพังได้ง่าย แล้วก็ตรงนี้เป็นใต้เพิงหินที่ผม เคย มาเจอน้องต้นมันอาศัยที่นี่ทุกคน แล้วก็ ก่อนหน้านี้มิสเตอร์แฟรงก์ก็มาไลฟ์สดก็มากับแฝดเล็กนะทุกคน มาที่นี่ ซึ่งผมเองก็ตั้งใจมาเพื่ออยากมาเจอท่านแต่ตอนนี้ผมไม่เจอใครนะ เงียบมาก หรือว่าท่านอาจจะไม่อยู่แล้วทุกคน ตรงเนี้ยตอนที่มีน้ำมันเป็นจุดที่เป็นแอ่งลึกมากนะ นี่อะไรวะเนี่ย ผ้าอะไรทุกคน เอาตรงทุกคนที่นี่ร่มรื่นดีมากนะทุกคน ธรรมชาติดีมากเลย มันมีการสร้างอะไรสักอย่าง ผมลองขึ้นไปบนโขดหินนี้ดูทุกคนนะขึ้นไปนั่งบนหินนี้หน่อย เผื่ออยู่มุมสูงจะเจออะไรง่ายขึ้นทุกคน แป๊บนะขอดูใต้หินก่อนนะ มีอะไรหรือเปล่า ดูโล่งมากพี่เหมือน ไม่มีใครมาที่นี่พักหนึ่งนะดูจากลักษณะแล้ว เพราะว่าดู รกดูแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ ตรงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะ อ๋อมันเป็นช่องที่สามารถเชื่อมต่อกันเนี่ยทุกคน เจอปะ มันเชื่อมต่อกับช่องที่ผมไปดูเมื่อกี้ใช่ปะเนี่ยเป็นเพิงหินที่สามารถ เป็นที่พักที่นอนได้เลยทุกคน ช่องกว้างมากนะ ดูหลังหินกันนะ โอ้ ว้าว สูงมากพี่นี่ ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนนะเมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างใช่ปะ ตอนนี้ผมขึ้นมาบนหน้าผาหินแล้ว โคตรสูง ผมไม่เจอใครนะคนนะคืออาจจะไม่มีใครอยู่แล้ว ท่านชีปะขาวอาจจะไม่อยู่ที่นี่แล้วพี่ หรือว่า ท่านอาจจะอยู่ที่ผมเคยเจอท่านเลยทุกคน ทุกคนจำที่เจ้าบุญช่วยอยู่ได้ไหม อาจเป็นตรงนั้นก็ได้ทุกคน
พี่ FC ครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่รู้จะไปไหนต่อทุกคนนะ ก็ มันคิดอะไรไม่ค่อยออกเลยพี่ ผมตั้งใจจะมาหาท่านนะทุกคน เพราะว่าเรื่องเนี้ย ดูหน้าผมโทรมมากพี่ เพราะว่าผมแบบคิดมากนะ แล้วก็อาจจะหลับพักผ่อนน้อย ก็ต้องรอต่อไปทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า ต้องไปหาท่านชีปะขาวที่เดิมหรือเปล่า ที่ เจ้าตัวประหลาดหรือว่าเจ้าบุญช่วยอยู่อ่ะ ท่านอาจจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่าพี่ FC ไม่แน่นะ อาจอยู่ที่นั่นก็ได้ แล้วก็พูดถึงเจ้าบุญช่วยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะ ไม่รู้มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ตั้งแต่ผมได้ของคืนจากมันผมก็ไม่ได้ไปหามันอีกเลย ไม่รู้ว่ามัน ไปอาศัยอยู่ไหนหรือว่าย้ายที่อยู่หรือยัง เพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับมันละ ต่างคนต่างอยู่ทุกคนนะ แต่น้องต้นไม้เองก็มีถามหามันนะทุกคนนะ น้องต้นไม้ก็อยากจะเจอไอ้เจ้าบุญช่วยอยู่ที่เหมือนแบบ อยากจะให้เป็นเพื่อนของต้นไม้คนหนึ่งที่เคยรู้จักต้นไม้มา เดี๋ยวผมต้องพาต้นไม้ ไปเยี่ยมพ่อ ที่เหมือง นะ ที่เจ้าของเหมืองเขาดูแลอยู่อะ ไม่รู้ว่าจะ ได้ไป วันไหนยังไง เดี๋ยวถ้าไปไงผมจะอัปเดตจะคอยถ่าย TFC ดูนะครับผม เพราะว่าระยะทางมันไกลทุกคนแล้วก็อีกอย่างที่เขายังออกมาไม่ได้ เพราะว่าทางนั้นยังไม่ปล่อยออกมานะ คือเขาก็ยังอยากให้พ่อต้นไม้ ยังไงอะอยู่ ช่วยงาน แล้วก็ ถามว่าเป็นนักโทษเขาไหมก็ไม่ใช่นักโทษทุกคนเหมือนเป็นสมาชิกคนในเมืองนะทุกคนนะ คนในเมืองโบราณแหละ โอเคพี่ถ้าไงก็ขอนั่งรอก่อนแล้วกันนะ นั่งรอที่นี่แหละไอพี่ เพราะผมเองก็อยากจะพักผ่อนเหมือนกัน อาจจะถ่ายบรรยากาศพี่ FC ดูเล็กๆน้อยๆทุกคนนะตอนผมพักผ่อน ผมกะจะนอนบนหินทุกคนนะ สบายๆคิดว่าวันนี้ผมได้มาพักผ่อนแล้วกัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็จะนั่งพักสักหน่อยทุกคนนะ ไหนๆก็ได้มาที่นี่ละนานๆทีก็ขอ
นั่งพักผ่อนเอาเรี่ยวเอาแรงที่นี่ไปเลย ค่อยกลับเพราะว่า กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็ไม่ใช่ใกล้นะ คิดซะว่าเรามาพักผ่อนแล้วกันวันนี้แล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศพี่ FC ได้เห็นบางช่วงบางตอนแล้วกันว่าที่มันสวยแค่ไหนทุกคนรอบๆผมดิ ล้อมรอบด้วยน้ำ ใช่ปะ นี่ ล้อมรอบด้วยน้ำที่แท้จริงทุกคนนี่ผมก็อยู่บนกลางหินกลางน้ำที่มีหิน ตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ปะโอ้ยยุงกัด นี่ทุกคนใช่ปะ โคตรชิลเลยพี่นี่ บรรยากาศโคตรดี นี่ อากาศบรรยากาศดีจัดเลยทุกคนนะตัวผมเองจะขอ นอนพักนี้ไปเลยนะทุกคนแล้วผมมาตั้งกล้องพี่ FC ได้เห็นผมนอนกลางน้ำจริงๆนะทุกคน ไปดูกันว่าอากาศจะดีแค่ไหนบรรยากาศจะร่มรื่นแค่ไหนทุกคน let's go ทุกคน โคตรชิล ไม่ต้องมีหมอนไม่ต้องมีผ้า เพียวๆธรรมชาติทั้งนั้น โคตรสบายพี่ มันเย็นมากนะทุกคนแล้วก็หินมันเย็นนะพี่นอนที่รู้สึกว่าเหมือนผมนอนอยู่บนน้ำแข็งอะ โคตรชิล แล้วหินมันก็รับคอผมพอดีอะรับหัวพอดีก็เลยเข้าล็อกพอดีเลย ผมต้องเตรียมของให้พร้อมไหมพี่ ผมรู้สึกว่าที่นี่ผมหลับง่ายมากเลยอะรู้สึกว่ามันสบายตัวหมดเลยมันรู้สึกผ่อนคลายพี่ เฮ้ยมึงใครวะ กิดไปไหน เฮ้ยไอ้กิด ไอ้กิด ไอ้กิด เฮ้ย ไม่ใช่กิดนะวะไอ้เหี้ย สมิงนะวะ มึงกัดกูวะ เฮ้ย วะ เฮ้ย พี่ มันเนี่ยวะทุกคน มันแปลงกายเป็นน้องชายผมพี่ผมลืมตาผมคิดว่าเป็นน้องชายผมนะ โคตรไวเลย พี่มันเดินมาเงียบมากนะผมไม่ยินเสียงมันเลยพี่ เสียงมันเงียบมาก <coughs> อะไรวะ มันมาตอนไหนวะพี่ เฮ้ย ดีนะทุกคนผมยังพอมีวิชาต่อสู้ในตัวเอาตัวรอดได้แล้วก็สามารถ ไล่มันออกไป ผมถีบมันนะแล้วมันกระเด็นออก
ทุกคนครับผมว่า มันอยู่ไม่ไกลนะเดี๋ยวผมจะเดินไปตามล่าตัวมันดูทุกคนผมคิดว่า มันเป็นสมิงที่ พวกเดียวกับพวกไอ้ก้อมหรือเปล่า สมิงก้อมอ่ะทุกคน ผมคิดว่ามันอยู่ไม่ไกลอย่างนี้นะเดี๋ยวผมไปเดินตามล่ามันดูนะ คลิปต่อไปพี่เราติดตามชมผมไปตามล่ามัน ผมจะไปที่ที่ผมเคยเจอสมิงก้อมอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะผมว่ามันอยู่แถวนั้นแหละ ผมสันนิษฐานในใจนะผมว่ามันอยู่ไม่ไกลจากนั้นหรอก มันอยู่ไม่ไกลจากผมมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาเดินตามล่ามันต่อนะทุกคนนะมันมาขนาดนี้แล้ว แต่มันทำอะไรผมไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปทำจัดการมันเองเดี๋ยวผมไปตามล่ามันเอง เดี๋ยวไปกันทุกคนนะผมถ่ายคลิปต่อไปให้ดูนะ จะตามล่ามันให้ได้พี่รอบนี้มันมามันแปลงกายน้องชายผมนะถือว่ามันร้ายกาจมากๆนะ ดีที่ผมรู้ทันที่ไม่ใช่น้องชายผมไม่งั้นผมแย่นะ โอเคฝาก PFC เป็นกำลังใจทีคลิปต่อไปเจอกันทุกคนนะไปตามล่าไอ้สมิงตัวปลอมนี่กันนะมันแปลงกายเก่งเหมือนกันนะทุกคนนะ ไปเดินทางไปตามล่ามากันทุกคน let's go.